รีวิวเครื่องเล่นเทปของฮิวนะตัวนี้เป็นเทปสองหลุมนะครับวินเทจ สภาพสวยนะครับ SANYO นะครับโมเดล เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู ซี แอล นะ ตัวนี้ใช้งานได้ทั้งสองหลุมเต็มรูปแบบนะกอหน้ากอหลังอัดอะไรได้หมดปกตินะครับ เครื่องใช้ไฟ ดี ซี นะครับเก้าโวลต์นะครับ ดี ซี เก้าโวลต์เป็นไฟลบนะครับ ต้องใช้ต้องมีหม้อแปลงอย่างนี้นะหม้อแปลงตัวนี้สั่งตามออนไลน์ได้เลยนะร้อยกว่าบาทนะครับ ปรับโวลต์ปรับได้ ภาพเครื่องมีตำหนิตรงนี้นะตรงนี้เป็นร่อง ตามสภาพนะฮะเก่านานแล้วนะฮะ ถือว่าสวยมากครับตัวนี้คลาสสิกมาก นะครับ ช่องใส่ถ่านอะไรปกตินะฮะตัวนี้เป็นเครื่องเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เครื่องมาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ มีช่อง โฟนแล้วก็ไมค์มิกนะตรงนี้ ทดสอบระบบวิทยุวิทยุถึงขึ้นร้อยแปดบ้านเรานะฮะ
อาภรณ์
โฟนนี้ปรับได้ปกตินะครับ
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ ทั้งวั
ไฟสเตอริโอปิดปกตินะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะ อันนี้ เอ เอ็ม นะฮะ เอฟ เอ็ม จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นะฮะไฟ เอฟ เอ็ม สเตอริโอติดนะฮะ ตรงนี้เป็น โมโนสเตอริโอนะฮะ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้เป็นระบบเล่นเทปนะฮะ เป็นเมทัลเป็นอะไร
ตอนนี้มีญาติญาติหรือว่าลูกจ้าง
เสาไม่หักไม่งอนะฮะ เสาสวยนะครับ
คนนี้ผมไม่มีญาติครับผม
เป็นเอาอาหารมา
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะฮะ จากวิทยุลงเทปนะครับ
กิน โดยเฉพาะวันหยุดดูโทรทัศน์ ไปคว้าของในตู้เย็นเอามาเคี้ยวนอนกินบ้างอะไรบ้าง ลักษณะอย่างเนี้ยเราไม่อยากให้เกิดในบ้านของมุสลิม อยากให้มีระเบียบให้รู้จักในการที่จะบริโภคอาหารพร้อมๆกันพอเสร็จแล้วจะนั่งดูโทรทัศน์หรือว่าฟังวิทยุหรือว่าอ่าน
ทดสอบฟังที่อัดนะฮะ
ดูโทรทัศน์
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ไปคว้าของใน ตู้เย็นเอามาเคี้ยวนอนกินบ้างอะไรบ้าง
เครื่องกอหน้ากอหลังได้ปกติทั้งสองฝั่งนะครับ
ลักษณะอย่างเนี้ยเราไม่อยากให้เกิดในบ้านของมุสลิม อยากให้มีระเบียบให้รู้
อันนี้หลุมซ้ายนะฮะ โฟนปรับได้ปกตินะฮะ ตัวนี้เสียงดีนะฮะ สายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยทั้งสองหลุมนะครับ
満月に向かって
โมโนสเตอริโอนะ
野良猫たち
นี่โมโนนะฮะ สเตอริโอ
狼を気取ってふにゃろふにゃろ。
เสียงดีมากครับ ทดสอบหลุมขวานะครับ สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะฮะตัวนี้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะ
明かりの中でそっとドレスを覗けばバスタオルに包まれた天使が一人映ってる。誰かさんによく似てる。 I love you なんだかとても。
โอเคนะครับขอบคุณมากครับ